วันนี้สิ่งของที่เราจะต้องตามหาใต้ทะเลไปแอบอยู่แห่งหนใดกันเนาะนั่นน่ะสินะเด็กน้อยเราไปตามหากันดีกว่า ได้เลยครับไปกัน น่าจะแอบอยู่แถวนี้นะ อย่างเช่นอันนี้ได้ไหมไม่ได้ เหมือนชิ้นแรกเราจะหาเจอแล้วนะเป็นหีบสมบัตินั่นเองดูสิมีหีบอยู่หนึ่ง หีบก็กดเลยมีทั้งหมด3หีบนะครับ ไหนชิ้นต่อไปจะอยู่ตรงไหนกันเนาะ ตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ได้ไหมไม่ได้โอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้ไหนดูข้างบนซิมีไหม ใช้สัตว์เลี้ยงคอมโบไปหน่อยซิ สัตว์เลี้ยงคอมโบซิจ้าไปตามหาให้พี่น้องพี่ตามหาอยู่แล้วเราก็เจอพลั่วนั่นเองเจอพลั่วแล้ว และอันนี้ได้ไหมไม่ได้ต่อไปจะอยู่ตรงไหนกันเนาะข้างบนมีไหมนะ ข้างบนมีหรือไม่ปูทะเลเจอแล้วปูทะเลหนึ่งตัว และตรงไหนอีกเนาะหีบสมบัติตรงนี้ ไม่ยากเลยต้องตามหาสิ่งของที่อยู่ในใต้ทะเลลึก นั่นเองเจอพั่ว เก็บพั่วเลย ตรงนี้คืออะไรกันเนาะถังบาเรลน้ำมัน เจอน้ำมันแล้วนะต่อไปเบ็ดตกปลาอันใหญ่ยักษ์อันนี้ก็เจอเลย เรียบร้อยต่อไปจะอยู่ตรงไหนกันเนาะข้างบนนี้มีไหม ต้องปีนขึ้นไปดูที่สูงหน่อยแล้วโอเคสูงได้เท่านี้ ปีนสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะแล้วก็เจอปู ปูที่แสนงดงาม เหมือนจะเจอเบ็ดนะแต่เก็บพั่วก่อน เจอพั่วทันทีเลยนะเนี่ย แล้วก็เจอเบ็ดตกปลาชึบสัตว์เลี้ยงก็พร้อมแล้วก็คอมโบสัตว์เลี้ยงไปเลยแต่เจอพั่วตรงนี้เก็บเลยครบแล้วหรือเปล่า4ชิ้นเรียบร้อย ต่อไปจะอยู่ตรงไหนกันเนาะสัตว์เลี้ยงพาเราไปแล้วชุบตัวนี้หรือเปล่าอันนี้เป็น อะไรกันหนอที่ว่าเราเพิ่งหาได้เมื่อกี้แต่เจอเบ็ดตรงนี้ก็เก็บเลยเรียบร้อยเราเจอปลาเมื่อกี้เจอปลาโอหรือเปล่านะ ไม่ใช่เด็กน้อยโอเคปลาตรงนี้เจอแล้วมีไข่มุกด้วยดูเก็บเลยไข่มุกมีเพชรที่เรายังหาไม่เจอเลยนะ เพชรนี่จะแอบซ่อนอยู่ที่ไหนกันเนาะ เพชรหายากเหมือนกันนะอุ้ยแต่เจอหีบสมบัติในนี้อะเด้เจอแล้วครบ3เรามาได้ 59% แล้วนะเนี่ยโอ้ แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวก็มา 59% และเราตามหาเพชรไม่เจอเลยอะเด้ เพชรจะแอบอยู่ไหนกันเนาะ ไม่เจอเลยนั้นเราก็ใช้วิชาแห่งการเติม Robux ไปหน่อยสิว่าจะมีอยู่ตรงไหนกันเนาะ ชึบไปแล้วอุ๊ยมีตรงนี้เหรออู้เป็นถ้ำเล็กๆมีปู เก็บปูเลยชึบปูน้อยน่ารัก เจอแล้ว มีเพชรไหมหน้าแถวนี้ นี่ไงเจอเพชรแล้วเม็ดนิดเดียวเองโอ้โห หายากเหมือนกันนะ หายากเอาเรื่องนะอันนิดเดียวสีฟ้าเหรอ อันนิดเดียวสีฟ้าในนี้มีไหมไม่มี ตรงนี้เราเดินมา2รอบแล้วนะ เหมือนจะเดินมา2รอบละ เราจะไม่ใช้ Robux บ่งชี้ทุกอย่างนะครับเพราะว่ามันจะง่ายเกินไปเราจะใช้ความสามารถเราเองนั่นเอง พี่ปาโอต้องใช้ความสามารถตัวเองในการตามหา เจอแล้วป่านี่ สุดยอดและ 70% แล้วด้วยเด้ ตอนนี้ 70% แล้วด้วย เฮ้ยมีข้างบนนี้ไหมมีข้างบนนี้หรือไม่ เพชรหรือเปล่าในนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยไข่มุกเจอแล้วตรงนี้ ไม่ยากละไม่ยากละด่านนี้ไม่ยากเท่าไหร่แป๊บเดียวเราก็มาได้ไกลละ สัตว์เลี้ยงก็พร้อมแล้วก็ไปเลยสิครับจังหวะนี้ สัตว์เลี้ยงไปเลยตามหาพี่นะลูกลุยกันเลยตามหาพี่ปะโอนะครับเจอแล้วถังบาเรลน้ำมันนั่นเอง ต่อไปจะอยู่ตรงไหนกันเนาะ 77% ละแต่เรามาทั่วแล้วนะแล้วเราก็เจอถังตรงนี้ชึบ เก็บเลยเรียบร้อยไหนดูซิเหลืออีกกี่อย่างเหลืออีก3อย่าง โอเคปูทะเลไข่มุกแล้วก็เพชรนะครับ เพชรนี่หายากนะอันเล็กจ้อย มันหายากจุง เพชรหายาก แล้วเราก็หาไข่มุกก็ยากเหมือนกันนะ แต่เราเจอปูตรงนี้เจอปูแล้วก็ครบแล้วเหลือ2ชนิดแล้วเท่านั้นเราตามหาไข่มุกต้องซูมออกก่อนนะไข่มุกจะมีเปลือกหอยด้วย จะมีเปลือกหอยแบบนี้ไข่มุกก็จะแอบอยู่แถวๆไหนกันนอ ตรงไหนกันนอข้างบนนี้ไม่มีเพชร โอเคไหนดูซิ ซอกนี้มีไหมไม่มี หายากเหมือนกันนะ หายากนะหายากนะ เฮ้ย ไม่มีจริงดิ ไม่มีจริงๆไข่มุกอันสุดท้ายก็ไม่เจอ แล้วก็เพชรที่ตามหายาวนานแต่ก็เจอไหมตรงนี้ไม่เจอนั้นเราก็ใช้ Robux ดิครับ เราหาทั่วแล้วดิพี่ปอหาทั่วแล้วแต่หาไม่เจอก็เลยต้องจำใจใช้ Robux กันหน่อย และก็ โหขนาดเราเดินวนตรงนี้อยู่ 3-4 รอบแล้วเนี่ย แล้วยัง โหเพชรแอบอยู่ในนี้ ถึงว่าเพชรในตม ใช่แล้วล่ะแกคือตมใช่ไหมใช่แล้วเราคือตม สตีฟคือเพชรหรือเปล่าใช่แล้วล่ะเด็กน้อยโอเคสุดยอดเลยนั้นเราก็ตามหาตัวอื่นกันต่อนะ 88% แล้วอึดใจเดียวก็จะ สำเร็จแล้วดูนะตามหาอยู่สัตว์เลี้ยงพร้อมไป ได้แล้วสัตว์เลี้ยงจ๋า ไปตามหาได้แล้วไปทางไหนกันเนาะเมื่อกี้เอ้าสัตว์เลี้ยงเราหายเฮ้ยหายจ้อย จ้อยเลย พบเพชรโอ้ยตรงนู้นดีนะมีออร่าเล็กๆสีขาวๆบอกเพชรนี่แหละครับหายาก โอเค 3/4เหลืออีกหนึ่งโอเคนั้นก็คอมโบ Robux ไป 9 ซึบ ไหนดูซิ ชึบ ไหนกันน้ออู้ไข่มุกนั่นเองไม่หาเพชรให้เราซะด้วยนะแต่ไปหาไข่มุก เม็ดใหญ่โตเจอแล้ว 96% เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วก็คือเพชรนั่นเองใครที่มองหาเพชรแล้วเจอบอกพี่ปาโอได้นะในคอมเมนต์ พี่ปาโอจะได้ไปตามหาให้เจอเลย หาไม่เจอเลยแฮะเฮ้ย และเจอเพชรชิ้นสุดท้ายแล้วแอบอยู่ตรงโซนนี้นั่นเองโซนเข้าถ้ำ ชึบกดเลยชิ้นสุดท้ายเรียบร้อยแล้วชนะแล้วสุดยอดไปเลย ชึบ มากันต่อนะต่อไปจะเป็นด่านไหนกันเนาะไปดูด่านก่อนนะ ไหนด่านเนาะ ดี มาด่านแล้วเป็นด่านทะเลทรายนั่นเองมีกระบองเพชรด้วยสุดยอดและเช็คอินรายวันเราดูซิได้50ดาว เรามี300ดาวแล้วเราเพียงพอที่จะสุ่มสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ สุ่มสัตว์เลี้ยงเลยชึบ ไหนขอดูหน่อยซิว่าได้ตัวอะไรกันเนาะ ไหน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 ชึบกุ้งนั่นเองแต่ความเป็นจริงแล้วอาจจะคือปลาหมึกหรือเปล่าจ๊ะไม่ใช่กุ้งโอ้คูลดาวนานกว่าคาปิบาร่าเราซะอีกนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนั้นก็โอเคนะครับทุกคนวันนี้เราหาครบแล้วใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย วู้ฮู้